การตรวจให้คะแนนหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเองกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 2 ประจำปี 2556 หมู่บ้านอพป.นาผาง ตำบลห้วย อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ 20 พฤษภาคม 2556 หลังจากเสร็จสิ้นการให้คะแนน หมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเองที่จังหวัดศรีสะเกษ พลตรีมนัส หนูวัฒนา ประธานกรรมการตรวจให้คะแนน และคณะได้เดินทางมุ่งสู่จังหวัดอำนาจเจริญ นายวีรวัฒน์ ชื่นวาริน ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ พร้อมด้วยนายวิทูล สิริบุญภักดี รองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ พันเอกณรงค์ฤทธิ์วิจิตร รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในฝ่ายทหาร พร้อมด้วยส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ชุดครูฝึก ให้การต้อนรับที่โรงแรมฝ้ายขิดจังหวัดอำนาจเจริญ รุ่งเช้า ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรปทุมราชวงศา จัดรถตำรวจนำคณะกรรมการเดินทางเข้าสู่หมู่บ้านอพป.นาผาง ตำบลห้วย อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ คณะกรรมการกลางหมู่บ้าน คณะกรรมการฝ่าย กรรมการคุ้ม ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน กลุ่มพลังมวลชน พร้อมด้วยผู้แทนส่วนราชการให้การต้อนรับ นายวิทูล ศิริบูลภักดี รองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ นำพลตรีมนัส หนูวัฒนา ประธานคณะกรรมการตรวจให้คะแนน และคณะเข้าประจำที่นั่ง ชาวบ้านอพป.นาผาง ร้องเพลงอพป.ต้อนรับ นายพิชิตกงทอง นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ และนางสาวปณิธานมรุตพันธ์ ประดิษฐ์เพชรในตมรุ่นที่ 20 ทำหน้าที่พิธีกร ได้เชิญประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานในพิธีปกป้องและเทิดทูนสถาบันหลักของชาติ จากนั้นได้กล่าวต้อนรับคณะกรรมการตรวจให้คะแนน นายวิทยาลาภมาก ประธานคณะกรรมการกลางหมู่บ้านอพป.ได้กล่าวรายงานผลการดำเนินงานของหมู่บ้านอพป.นาผาง พันเอกนิรัตติไสยจุลภาค เลขานุการ ได้กล่าวแนะนำคณะกรรมการตรวจให้คะแนน
อย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในการประกวด
จากนั้น พลตรีมนัส หนูวัฒนา
หมู่บ้านอพประจำปี 2556 ครับ
ประธานกรรมการ ได้ชี้แจงถึงวัตถุประสงค์และแนวทางการตรวจให้คะแนน จากนั้นเป็นการดำเนินการตรวจให้คะแนนของหมวดชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน หรือชรบ โดยพันตรีสุภชัยเปาริก กรรมการจากกระทรวงกลาโหม ได้ให้ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน สาธิตการฝึก การแสดงการตรวจค้นการจับกุม การบรรเทาสาธารณภัย แสดงต่อหน้าประธานคณะกรรมการตรวจให้คะแนน และกรรมการตรวจให้คะแนนจากกระทรวงต่างๆ หลังจากการสาธิตและการแสดงของชุดชรบเสร็จสิ้นแล้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ และผู้แทนส่วนราชการ ประธานกรรมการกลางหมู่บ้าน ได้นำประธานตรวจให้คะแนน เยี่ยมชมกิจกรรมของคุ้ม กรรมการฝ่ายแต่ละฝ่ายของหมู่บ้านอพป.นาผาง ได้นำกรรมการของแต่ละหมวดกระทรวง ไปยังจุดสาธิตและการทำกิจกรรมของแต่ละฝ่าย โดยกรรมการได้ดำเนินการตรวจผลการปฏิบัติงานของกรรมการฝ่าย ทั้งในรูปแบบสัมภาษณ์ตรวจเอกสาร การสาธิตขั้นตอนการทำกิจกรรมของแต่ละงาน ร้อยตำรวจเอกมนูญเกียรติกองศูนย์ กรรมการจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ตรวจฝ่ายป้องกันและรักษาความสงบเรียบร้อย นางพิสมัยนามแดงกรรมการจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตรวจให้คะแนนฝ่ายเกษตรและสหกรณ์ นายพิชัยคิวานนท์กรรมการจากกระทรวงพาณิชย์ ตรวจให้คะแนนฝ่ายพาณิชย์และการตลาด นายทรงกฤษทองคำ กรรมการให้คะแนนจากกระทรวงมหาดไทยให้คะแนนฝ่ายปกครอง นายสุชาติวิชาวุฒิกรรมการให้คะแนนจากกระทรวงแรงงานให้คะแนนฝ่ายแรงงาน นายไพบูลย์สิทธิเวชผู้แทนกระทรวงศึกษาธิการให้คะแนนฝ่ายศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม นายประกรณ์ริมนามกรรมการให้คะแนนจากกระทรวงสาธารณสุขให้คะแนนฝ่ายสาธารณสุข นายชัชวาลศรีหมื่นใบผู้แทนจากกระทรวงอุตสาหกรรมให้คะแนนฝ่ายอุตสาหกรรม นายประธานทุมพงศ์กรรมการจากกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ตรวจให้คะแนนฝ่ายพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ พันเอกนิรัตติไสยจุลภาคเลขานุการเป็นกรรมการตรวจให้คะแนนฝ่ายทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในช่วงบ่ายคณะกรรมการตรวจให้คะแนนได้สรุปผลการตรวจให้คะแนนพร้อมทั้งแสดงความคิดเห็นให้คำแนะนำประธานคณะกรรมการกลางหมู่บ้านกรรมการฝ่ายกรรมการคุ้มรวมทั้งราษฎรหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเองบ้านนาผางจากนั้นประธานกรรมการและคณะกรรมการได้ออกเดินทางจากหมู่บ้านอพป.นาผางมุ่งหน้าสู่จังหวัดอุบลราชธานีเพื่อตรวจให้คะแนนหมู่บ้านอื่นต่อไป
สำหรับการประกวดหมู่บ้านอพป.ประจำปี 2556 ของบ้านนาผาง ตำบลห้วย อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญในวันนี้นะครับ คณะกรรมการเองได้เน้นในเรื่องของความยั่งยืนและความถาวรในการปฏิบัติงานของหมู่บ้านอพป.นะครับ เราเน้นหลักสำคัญอยู่ 3 ด้าน คือด้านในการกรรมการนะครับ มีการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่องจริงจังหรือไม่อย่างไรนะครับ ในด้านของการบริหารและการพัฒนาหมู่บ้านนะครับ ได้มีการทำอย่างยั่งยืนหรือไม่อย่างไรนะครับ ส่วนสุดท้ายคือในด้านของเรื่องการระวังรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านนะครับ โดยใช้ชุดชลบนะครับ ว่าได้ปฏิบัติอย่างถูกต้อง ตามกฎระเบียบข้อบังคับที่ให้อำนาจไว้อย่างไรนะครับ
ค่ะสำหรับบัณฑิตโครงการเพชรในตมนะคะก็มีส่วนร่วมในการประกวดหมู่บ้านอพปในครั้งนี้ก็คือช่วยเหลือในการให้ความรู้ต่างๆให้กับชาวบ้านนะคะแล้วก็ให้คำปรึกษาแล้วก็ ช่วยจัดเตรียมงานในด้านต่างๆทุกด้านนะคะเพื่อให้เกิดความพร้อมในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ